นี่ทุกคน <laughs> ตอนนี้ฉันมาเที่ยวเมืองไทย <laughs> ดูบรรยากาศสิ ฮัลโหล นี่คือตอนเช้าเลยนะจ๊ะ ฉันจะต้องเดินทางข้ามทะเล เพื่อผ่านไปที่ชายฝั่งอีกข้างหนึ่ง แล้วก็ไปที่พักอะเธอดูสิ โอ้โห เวลาฉันจะไปที่พัก ฉันต้องผ่านน้ำพวกเนี้ย <laughs> เป็นแบบว่าอะไรที่ฉันรู้สึกว่าหนุกหนานมากเลยอะค่ะ เดี๋ยวฉันย้อนบรรยากาศนิดหนึ่งนะ ฉันจะบอกทุกคนว่าตอนนี้ฉันได้จองตั๋วเที่ยวเดียวไปเที่ยวเอเชีย ใช่ เธอฟังไม่ผิด ทำไมฉันถึงบอกว่าเอเชียรู้ไหมคะ เพราะว่าฉันจะไปเที่ยวหลายประเทศเลยค่ะ แต่ว่าจุดหมายปลายทางแรกของฉันเนี่ยก็คือเมืองไทยค่ะ <laughs> ดูคิ้วของฉันสิคะ อุตส่าห์ตั้งใจทำคิ้วแบบว่าสี่มิติมาเพื่องานนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันเถอะ ฉันตั้งใจเอาไว้ว่าเวลาสองเดือนของฉันที่มีเนี่ย คือฉันจะแบบว่าท่องเที่ยวให้สุดเหวี่ยงเลย ฮะ แล้วเจอกันนะจ๊ะไทยแลนด์ และแล้ววันที่ฉันใฝ่ฝันก็มาถึงว้าว ฉันได้เที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วยเธอ ดูสิ ตอนเนี้ยฉันอยู่ในประเทศไทยนะ <laughs> เป็นยังไงล่ะบรรยากาศดีดีไม่ต้องมาอิจฉา ฉันมีกาแฟแก้วหนึ่งแล้วฉันก็นั่งทำงานสุดแสนจะชิล โอ้ย ได้ทำงานแล้วก็เที่ยวไปด้วยในเมืองไทยเนี่ย คือที่สุดแล้วเธอดูวิวสิ อืม แล้วยังได้มีเหตุการณ์ที่ฉันรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ปลดล็อกเลยอะ เพราะอะไรรู้มะ อยู่ดีๆระหว่างเที่ยว ฉันก็ได้เจอเพื่อน ทั้งๆที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย และเราอะสามารถเข้ากันได้ดีดีภายในเวลาไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองนะ โอ้โห นี่แหละ ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมใครๆถึงชอบมาเที่ยวเมืองไทย เพราะว่ามีบรรยากาศดีๆ มีเพื่อนดีๆ มีคนดีๆคอยอยู่ไง มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยไม่ใช่แค่บรรยากาศดีเท่านั้นนะ ยังได้มิตรภาพที่ดีด้วยล่ะ และแล้วฉันได้ตัดสินใจมาเที่ยวที่เกาะเต่าค่ะ เธอรู้มาว่าทำไมฉันถึงตัดสินใจมาเที่ยวที่นี่ ก็เธอดูวิวสิ โอ้โห คือแบบว่ายอดเยี่ยมมากๆเลย แล้วก็ที่นี่เนี่ย ฉันได้ข่าวมาว่ามีโรงเรียนสอนดำน้ำมากมายเลยนะ คือแบบว่าฉันอยากจะมาดำน้ำที่เกาะเต่ามากๆ บรรยากาศนะดีดี ฉันเตรียมทุกอย่างมาพร้อมเลย และอีกอย่างหนึ่งที่ฉันปลื้มมากๆที่เกาะเต่า ก็คือจะได้ชมพระอาทิตย์ตกดินนี่แหละ ฉันแบบว่าเฟ้นหามาแล้วนะ ว่าที่ไหนในเมืองไทยจะมีวิวที่ดีที่สุดในการชมพระอาทิตย์ตกดิน อ่า แต่อีกเหตุผลหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือที่เกาะเต่าเนี่ยจะได้มีปาร์ตี้และยามค่ำคืนที่จะให้นักท่องเที่ยวแบบฉันเนี่ยออกมาดิ้นกระเดวกระเดว <laughs> เด้งดึงเด้งดึง เพราะว่าที่เกาะเต่าเนี่ยเหตุผลข้อที่สี่ที่ฉันเลือกที่นี่ก็คือมีชายหาดที่สวยงามมากๆเลย และอีกอย่างหนึ่งนะที่เกาะเต่าเนี่ยเป็นศูนย์รวมของ backpack ทั่วโลกเลย เขาจะมารวมตัวกันที่นี่เพราะอะไรรู้มาเกาะเต่าเนี่ยเป็นเกาะที่สวยงามน่าท่องเที่ยวมากนะสิ และอีกอย่างหนึ่งใครๆเขาก็พูดถึงกันว่าเกาะเต่าเนี่ยเหมาะสำหรับการดำน้ำมากๆ ทั้งดำน้ำแบบตื้นแล้วก็ดำน้ำแบบลงไปดูปะการังที่ใต้ท้องทะเลเลยนะ อุ้ยแค่คิดก็จะกระเดียมแล้วอะและอีกอย่างหนึ่งพลาดไม่ได้เลยก็คือการมองวิว ว้าว ได้ข่าวว่าเกาะเต่าเนี่ยจะมีวิวแบบว่า Amazing มากๆ มองได้ทั่วทุกมุมมองไปรอบเกาะ อืม ฉันรู้สึกดีดี และฉันก็เตรียมตัวมาอย่างดีมากๆเลยนะ หลังจากที่เพลิดเพลินที่เกาะเต่าว้าวฉันลันลามากๆเลย ฉันก็เลยได้เดินทางไปยังเขาศกต่อ อุ้ยแต่ว่าต้องนั่งเรือข้ามฟาก รู้ไหมฉันนั่งเรือข้ามฟากในช่วงเวลากลางคืน เธอดูสภาพแต่ละคนสิ โอ้โห แบบว่านอนกันแบบว่ามีความสุขมากๆเลย แต่ละคนก็ยังเล่นเน็ตมือถือได้อย่างดีนะเธอ รู้ไหมว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตในเมืองไทยเนี่ยยอดเยี่ยมกระเทียมดองมากๆเลยนะ แล้วก็มาดูที่พักของเราสิ นี่เป็นรีสอร์ทไม้ไผ่สุดหรูหรากลางป่าที่ฉันน่ะได้เลือกมาอย่างดี ว้าว ฉันชอบจริงๆเลยอะอุ้ยแต่มีลิงด้วย หวังว่าเขาจะไม่มากินผู้หญิงออสเตรเลียนะ <laughs> ฉันล้อเล่นดีว่าที่พักที่ฉันเลือกเนี่ย ฉันมี partner เป็นสาวชาวออสเตรเลียคนหนึ่ง เธอน่ารักมากๆเลยนะ โรซี่มาถามค่ะบอกว่าเฮ้ยเธอจองเรือยังไงอ่ะ ฉันอยากจะเดินทางจากเขาศกไปที่เกาะเต่าบ้างจัง แอนนาบอกว่า อ๋อที่โรงแรมเขาทำให้อ่ะ ลูก้าค่ะบอกว่าฉันเพิ่งไปเที่ยวที่เขาศกมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเอง ขอบอกเลยว่าตอนเช้าเนี่ยหมอกลงและบรรยากาศนั้นดีมากๆ ฮาน่าบอกว่า โอ้ยเธอฉันยังหัวเราะอยู่เลยเช้านี้ที่เขาศก มาเลยมาเลย บรรยากาศน่ะดีมากๆเลยนะกรัวเดนค่ะบอกว่าโอ้โหฉันเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้ว ฉันคิดถึงเมืองไทยจังเลย อยากจะกลับไปเที่ยวอีกครั้งหนึ่งจังเลยอะระหว่างอยู่ที่เขาศกค่ะแอนนาก็ได้มีเพื่อนเรียบร้อยแล้วเป็นชาวออสเตรเลีย บอกว่าเราจะมาพักที่นี่ประมาณ สองสาม วันค่ะ วันนี้ฉันออกมาเดินเล่นนะคะ แล้วก็ไปสำรวจอะไรกันดีกว่า ฉันรู้สึกว่าเมื่อคืนเนี่ย ฉันนอนที่บังกะโลบนแบบว่าไม้เล็กๆ จริงๆเนี่ยห้องอะกว้างใหญ่เชียวนะ <laughs> ฉันรู้สึกว่ามีความสุขมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้นอนแบบว่าบนเตียงที่แบบว่า โอ้โห ยอดเยี่ยมจริงๆ และระหว่างที่อยู่เขาศกมีวันหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เฮ้ยเธอ รู้ไหมว่าฝนตกหนักมากๆเลย โอ้ยตอนนี้ฉันอยู่ที่เขาศกในเมืองไทย <laughs> ฝนตกแต่ว่าบรรยากาศนั้น perfect จริงๆ ฉันไม่คิดเลยว่าจะได้นั่งเรือท่ามกลางฝนตกแบบนี้ โอ้ เบสบอกว่าเห็นบรรยากาศที่เขาศกแล้ว โอ้ยฉันอยากจะกลับไปจังเลย หัวใจของฉันน่ะตกอยู่ที่เขาศกอะเอากลับมาไม่ได้เลยอะโยชิบอกว่าโอ้ยไม่เป็นไรหรอกฝนตกแค่แป๊บเดียว หลังจากนั้นน่ะท้องฟ้าสวย แล้วก็ทะเลเนี่ยวิวสุดยอดมากๆเลย แอนนาบอกว่าใช่เลยเป็นความจริงฮาน่าบอกว่าว้ายถ้าเกิดเป็นแบบว่านั่งเรืออยู่แล้วเป็นแบบนี้นะ ถ้าเป็นฉันแล้วฉันต้องเสียใจมากแน่ๆเลยอะแอนนาบอกว่าไม่เลยชอบมากอยากจะให้ฝนตกลงมาอีกครั้งหนึ่งจังเลยอะ <laughs> เป็นบรรยากาศที่แบบว่าฉันว่าสนุกดีนะ คาปิ้งบอกว่าถ้าเป็นเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะเธอขอบอกเลยว่าแดดเนี่ยร้อนมากๆโอ้ยผิวของฉันนะแทบจะไหม้แน่หลังจากเที่ยวเขาศกอย่างหนำใจแล้วแอนนาก็เลยบอกว่าฉันกำลังจะยกระดับความรู้สึกค่ะ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกนะคะ ฉันกำลังจะไปเที่ยวไปเชียงใหม่ค่ะ แต่ว่าดูสิคะสภาพสัมภาระของอีฉันจะต้องแยกกันกระจัดกระจายแบบนี้นะคะ เพราะว่ารองเท้าผ้าใบก็เปียกค่ะ เสื้อผ้าก็ยังเปียกไม่แห้งนะคะ อีฉันก็เลยพกมาด้วยแล้วก็ต้องตากตรงนี้เลยนะคะ <laughs> โอ้และฉันก็ต้องเจอกับเรื่องที่ช็อกมากๆ เธอรู้ไหมอยู่ดีๆ เจ้านายของฉันก็บอกว่าที่บริษัทเนี่ยเขาไม่ต้องการตำแหน่งงานนี้แล้ว เธอ ฉันช็อกมาก คือระหว่างที่ฉันกำลังมาทำงาน และฉันก็เดินทางไปด้วย อยู่ดีๆเขามาบอกฉัน ฉันรู้สึกแบบทำอะไรไม่ถูกเลยอะแต่ว่าไม่เป็นไร ชีวิตต้องดำเนินต่อไป ดูสิ อยู่ดีๆมันไล่ฉันออก ระหว่างที่ฉันกำลังจะมีความสุขเนี่ยนะ แต่ไม่เป็นไร ในที่สุดวันนี้ ฉันก็ได้มาถึงปายแล้วนะ เธอรู้มาว่าที่เนี่ยเป็นสวรรค์สำหรับ backpack เลยล่ะ โอ้โห ดูเมืองที่นี่สิ บรรยากาศนั้นดีดี ของกินก็เพียบธรรมชาติก็เลิศฉันรู้สึกมีความสุขมากๆเลยนะ แล้วก็ได้ดูสัตว์ โอ้โห อาหารที่เนี่ยยอดเยี่ยมมากๆเลย ฉันยังได้ขี่สกูตเตอร์ แล้วก็รู้จักเพื่อนๆชาวต่างชาติ ที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนด้วยนะ แต่ว่าเขาน่ารักดีนะ <laughs> ฉันจะได้หลัวก็คราวนี้ละมั้ง ฉันรู้สึกจั๊กจี้ยังไงอะบอกไม่ถูกเลยอะแหม moment แบบเนี้ยเวลามาไทย ไม่ต้องบอกก็ได้มั้ง แอดมินยังทำแบบนี้ไม่ได้หรอ แล้วดูสิ ระหว่างทริปแอนนาเธอมีความสุขมากเลยนะ แหม เสียงานแต่ได้หลัวก็โอเคไหมเธอ บอกว่าฉันได้มาชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุดจุดนี้ในปาย เธอดูสิ เหมือนกับเป็นแกรนด์แคนยอนมาโอ้โห มีคนแนะนำให้ฉันมาไม่ต้องบอกนะว่าใคร <laughs> แล้วคนที่ถ่ายรูปให้ฉันนะก็ไม่ต้องคิดนะว่าใคร <laughs> ผู้ชายแน่ๆ แล้วฉันก็ได้มีโอกาสไปเดินน้ำตก เหมือนกับว่าไปท่องเที่ยวในป่าใหญ่ที่ปายด้วยนะจ๊ะ ฉันมีความสุขเหลือเกิน ดีดี เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่แบบว่ายอดเยี่ยมมากๆ ตอนอยู่เขาสกเนี่ย ฉันคิดว่ายอดเยี่ยมแล้วนะ แต่พอได้มาที่ปายมาเดินเล่นในผืนป่า ว้าว ฉันรู้สึกว่าเขินยังไงก็ไม่รู้อ่ะ มีความสุขมากค่ะ และแล้ววันสุดท้ายที่ต้องอยู่ในเมืองไทยก็มาถึง ฉันต้องตัดสินใจเดินหน้าต่อไป ฉันจะไปเที่ยวที่อื่นต่อ แต่ว่าฉันรู้สึกว่าฉันดีใจมากที่ได้มาเมืองไทย อาหารเช้านั้นยอดเยี่ยมมากๆ ฉันมีวันที่แสนพิเศษอยู่ในเมืองไทย แล้วก็ตอนนี้ฉันกำลังเดินทางไปที่สนามบินค่ะ ฉันได้ทำเรื่องวีซ่าเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าฉันไม่รู้ว่าประเทศอื่นเนี่ยจะน่ารักเหมือนกับในประเทศไทยหรือเปล่านะ เพราะว่าที่ประเทศไทยเนี่ยทุกอย่างนั้นยอดเยี่ยมเหลือเกิน รักนะ จุ๊ฟ